โอเคซิกาเลต
โอ้ยหนาว โอ้ยลม โอ้ย
ปากซอง ปากซอง
หนาว โอ้ยหนาวอีหลี โอ
หนาวคักหนาวคัก
้ โอ้
แวะกินข้าวตลาดปากซองปะสนะ
โอ้โอ้โอ้หนาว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 
แรงๆแห้งหนาวเด้
แม่นขนาดตอนนี้11:30เกือบเที่ยงยังหนาวปานนี้ อ้า ปากจนสั่น
เย็นสบาย
โอ้ยหนาวอีหลี
เฮานี่บ่เนาะ แวะกินข้าวก็จึงออกเดินทางต่อ แวะตลาดปากซองก่อน
หมักใหม่
โอ้นี่เด้ยังโตหนึ่งเพิ่ง
ข่อยก็ว่ามันตอดขาข่อยตัวหนึ่งนะ
แม่นบ่
ไล่มันน่ะ <laughs> ขี่รถมากลางทาง ผ่านอันฝูงผึ้งวันนี้
นี่เด้ยังตัวหนึ่ง
ใส่ใส่ใส่นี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 ่เห็นผึ้งไหมว้ายว้ายว้ายไปแล้ว
โอ้ยหลงทางเลยได้พามันหลงทาง
ผ่านฝูงผึ้ง <laughs> ที่แรกนึกว่าก้อนหินตกใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดู
งามเว้ยมื้อนี้คึกคักแต่คนน่ะ
เออ
อ๋อมีห่านตะดา
มีบ่
เด้ห่านตะดา
ใช่ปะ เออสบายดี อาบเลยบ่น้ำ
อ้าวบ่
คอกับพี่ต่ออยู่แก้วตามหา
เออไม่กลับบ้านแล้ว
พี่ต่อสวัสดีพี่ต่อ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงเพิ่นอยู่บ่
ฮัลโหล อยากกินเบียร์ <laughs>
เฮ้ยจอดบนนั้นเสียไปอีกก็ได้เจ้า ไปอีกก็ได้
ไปอีกจักหน่อยร้านนี้เพิ่นปิดเขาจอดรถหมองนี้ โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางตลาดเมืองปากซ่อง
เมืองปากซอง แป้งจะปะซัก
<laughs>
หาหมองนั่งกินข้าวปะ กินเส้นไปเนี่ย
ไม่อยากกินตำบักหุ่ง ไอ้มันแบบซวงๆนะ
เลือดนี่
ตำบักหุ่ง
เลือดแตกมาด้วย
เหงื่อแตก โอ้ยปวดขา
เห็นอยู่บ่นี่ เห็นอยู่บ่นี่
มอง
เออเห็นบ่
มองเออก็เห็นมอง <laughs> เล่นมุก5 บาท10 บาทก็เอาได้ตอนนี้
เก็บทุกเม็ดทุกหน่วย
เก็บทุกเม็ดทุกหน่วย ตำบักฮุงตำบักฮุงนั่งก่อนเนาะ
นะก่อน
ร้านน้องดาก็อยู่ตรงนี้
เบิ่งก่อนได้ไหม อเมริกามาอีกแล้ว
<laughs> ฝรั่งฝรั่งโคก <laughs> ฝรั่งโคก
ฝรั่งโคก
<laughs> ฝรั่งโคกฝรั่งโคก
เออกระเปียกบ่
เบิ่งก่อนว่ามีหยังกิน
จอดรถไว้น้ำเฮาก็ได้
อันนี้ขายเฟอบ่เอ่ย ขายเฟอ
ผมเป็นขายเผลอ
<laughs> เนื้องัวสดๆจ้าเฟออยู่นี่ใส่ถั่วงอก
ใช้ถั่วงอก
ขายถ้วยเท่าไหร่เอ่ย
เริ่มต้น40,000
เริ่มต้น40,000 กีบ
40 50แล้วแต่
ได้กินข้าวแล้วบ่
กินไว้ก็กินมัง
บ่
เลาะก้อนก็ได้
ตำบักหุ่งร้านใดแซ่บ
อ่านได้
<laughs> ร้านใดแซ่บตำบักหุ่ง <laughs> แนะนำดู
ตำแจ่วก็เปิด
ร้านใดเฮา
บ่ตายที่ว่ากันเจ้าของกับบริค่อยกินตำบักหุ่งได้อยู่
<laughs> เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
ตำบักหุ่งไก่ดีนะบ้าง
เออ เจ้านั่งทาก็ได้คันเจ้าสิกินเฟอ หรือว่าเลาะไปเรื่อยๆบ่
ผมจะไปสร้างตำบักหุ่งให้เจ้ามานั่งอยู่นี่บ่
โอเค ไปเบิ่งก่อนตำบักหุ่ง
เอาบ่ปีกไก่
บ่อยากไหมเฮาอิ่มกาแฟบางอย่างนี่
โอ้มากินตำบักหุ่งแล้วกันเลย
ยังจุกอยู่อยากกินแบบอยากซิมตำบักหุ่งซื่อๆไหม
เส้นห้องอาหาร
เฮาสิเลาะกินไปเรื่อยๆ เนี่ยเขาจะมีน้ำล้างมือให้นะทุกคน แล้วก็จะมีผ้าเช็ดให้นะ ตามร้านอาหารที่เนี่ย เลาะหาร้านตำบักหุ่งก่อน นี่บ่ ตำบักหุ่ง สบายดี
ตำได้ไหนเนาะ ตำบักหุ่งตำได้เลย
ตำบักหุ่งตำแนวใดก็เอาพริกใส่ก่อน
บ้านข่อยนี่เขาถามว่าตำแนวใดไม่ใช่ว่าราคานะ
อ๋อราคา
โอ้ยเอาซะบ่คนไทยเออ
อ๋อ เออ ขาย
เอา เจ้าหา
เอาเจ้าหาบ่ใส่อันนี้เด้อ
บ่ใส่กระเทียม
บ่ใส่กระเทียม
ดีคือกันเดี๋ยวข่อยละนอนหลับ
เอากินกระเทียมแล้วนอนหลับบ่
ข่อยหนาวหาว
เอา อันนี้คือข้าวปุ้นบ่นี่
แม่น
ข้าวปุ้น กินบ่ข้าวปุ้น เจ้าอยากบ่
เอาอยากกัน
ฮะ
อยากอยู่
อยากอยู่ข้าวปุ้นเราเป็นตาแซ่บเด้แม่น
บ่ได้เคยบ่ได้กินด้นเลยเด้ข้าวปุ้นนะ
เออ เอา
มามามา
สิเบิดน้ำแกงแล้ว
เออ
ขาย
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ขายได้ไหนแม่
ข้าวปุ้น
น้ำข้น
น้ำป่น
น้ำกะทิแม่นแหละ
น้ำกะทิ
น้ำปลาเด้
น้ำกะทิบ่นี่
ปลาบ่ เจ้าสั่งอันนึง
มาเขาเอาตำบักหุ่งอะไรก็แล้ว
เออตำบักหุ่งแล้วก็แล้ว
บ่มักกะทิ
ข่อยบ่กินปลา เอ้า <laughs> ผู้หนึงบ่กินกะทิผู้หนึงบ่กินปลา
แม่น น้ำปลา แม่นปะนี่
เดี๋ยวต้องเป็นแบบว่าน้ำ
น้ำข้นน้ำปลาน้ำกะทิอันนี้
กะทิเอ้ย แต่ว่ากะทิบ่มักปานใด
เออ
เดี๋ยวตดสุดทาง
โอ้สุดท้าย เอาแต่ตำบักหุ่งเนาะอยากซิมตำบักหุ่ง
เอาแต่ตำบักหุ่งเลย
แม่น
กับปิ้งซีน้อยหนึง
เอาอยู่บ่ข้าวเหนียว
เอาเลยเนาะ
หิวข้าวติ
ใส่จักหน่อยสามบ่หรือสี่
เจ้าให้หลายบ่เส้น
ฮะ
<laughs> ต้องถามก่อนเจ้าให้หลายบ่ล่ะ
ทำกิน
อื
เอา
จะมักเผ็ดบ่
ม สีด้วยพ่อบ่
สี่หน่วยก็พอแล้วเฮาย้านเจ็บท้องนะ
สี่หน่วยพอบ่
ยังสิเลาะอีกเด้
เลาะไปเรื่อยๆ
เลาะไปตาดมวน เอาตาดมวนตาดมวน
ตัดมวน
เจ้าอยากไปเสียก็ตามบ่สิพาไป อยากลงไปบ่
โอ้ก็เคยไปเลยไปเลยจนนับบ่ถ้วนแล้วเคยเสร็จมา
แต่ว่ามันบ่มีน้ำนะคันสิไป แต่
บ่จุนนั้น
เออ บรรยากาศภายในตลาด ปากซองนะทุกคน ร้านอาหารนะอุ้ยน้องแมวลายรูปหัวใจ แมว แมว แอลแอล แมวลายรูปหัวใจ เนี่ยก็จะมีผ้าเช็ดแล้วก็ถังล้างมือนะทุกคน
รายงานรายงานคนขาย อันนี้เป็นตลาดใหญ่ของ ในเมืองปากซอง
มันใหญ่อีหลีเด้
แม่นี่
ย่างจังใดก็หลงซอยข้อยเคยมาย่างอยู่ หลงทางเด้ เออเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งจักหน่อย
งามสบาย
เออ เพราะว่าปวดขาทุกคน
ตลาด ปากซีมัน
โอ้โห
เครื่องหลาย
ซอยนี้ก็คือจะขายพวกเสื้อผ้าของ อุปโภค คือแก้วตาเคยมานะหลงซอยตลอดเลย หลงซอย แล้วก็จะมีโซนตลาดสดจะอยู่ด้านหลังนะ พวกขายพวก พืชผักแล้วก็พวกอาหารท้องถิ่น สัตว์ป่าท้องถิ่นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจุดประสงค์ของพวกเราก็คือจะมากิน ส้มตำแก้วตาอยากกินส้มตำ ปิ้งปลาและปลาปิ้ง
เขาขายจังได๋แม่
เขาขาย10,000ถึงอะลูก
10,000ก็พอแล้ว
10,000ก็กินบ่เบิดดอกสอง
สองคนเบิดแล้วบ่
แมน
บ่เบิดดอก
เลยบ่เบิดดอก10,000นั่นแหละ
อืม
เขากินขนมมาแหน่หน่อยหนึงอะ
อืม
แต่ก็เอาสี่ปีกหนึงมาพอมาสองคนคนละปีกเออคน ปีกหนึงพอนะ
ก็ เอ้ยยังบ่อยากเจ้าเอาเลย
เอาอันหนึงพอซะ
อืม
เอาน้อยๆซะ
ปิ้งใหม่เท่าไหร่
บ่เอา10,000ก็ได้
โอ
อ๋อปกติขายเท่าไหร่
้
15
โอ้ลดให้ 10,000 <laughs> ลดราคาลดเลย
นี่ สงสัยเราหยานเฮาบ่จัก
แมนเจ้าไหวหนวดยาว
สี่แม่ลูกสี่แม่
<laughs> ซิมซิมเติมซิม
โป้โป้
เออ
ป้า แม่มาขอบคุณอีกเกาโลด้วยหรอ
อืม
เบิ่งดู
เขาทา
มันสิเท่าไรลูก แสนเจ็ด 153,000
รสชาติที่คุ้นเคย
อืม
บักเลือด20,000เป็น 173,000
เข้าเราแสบไปเลยแหละ
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณถึงแสนเท่าไหร่
ขนาดพริกซีนวยยังเผ็ด
โอ้
ได้การขนาดเลย
รู้สึก
สาม
รู้สึกหูติ่งดิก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 
เผ็ดเนาะ <laughs> เผ็ด
วัดให้อ้าย
มุกแซ่บไปดีดิ
พ่อเราบ่ลูก
ด้วยพ่อแล้ว
พ่อแล้วแม่ อุ้ยแซ่บเลย อ๋อตำใส่ถั่วน้ำเนาะอยู่นี่
ใส่ถั่วดินเลยจังแซ่บ
อ๋อใส่ถั่วดิน
บางคนก็จะมักห้อยห้อยกะหยำมันบ่แซ่บ
อืม
นั่งนี่นะ
นั่งนี่บ่ กระเป๋าเจ้าบ่เฮียติ
บ่บ่ เขตนี้เขาบ่รักกันดอก
<laughs> อย่าว่าเถอะ
มันบ่มีแนวใส่อยู่ในฮะ
อืม
มันบ่คืออยู่ในเมืองเลย
แม่
แม่เอาหัวข้าวปุ้นใส่ข้างๆถาดในเด้อแม่
ได้ได้
ใส่ข้าวปุ้นน้ำเฮา
อืม ใส่ข้าวปุ้นน้ำ
เท่าไหร่นะจักพันนะ
30
30,000ก็ประมาณ
30,000
40 บาทบ่
ฮอดบ่
40 50 บาท
6 5 30แม่น50 บาท
50 บาท ถาดละ50 บาท อ๋อเนี่ยแซ่บ
ขาง
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่เลยนั่งนี่
นัวแซ่บนัว ไปครับ กินเนาะ
มาก็เสือหิว
หิวแล้วตอนนี้ ไป
มาตัว
โอเคมาเข้า โอ้ยนั่งก็ยากเจ็บขา
เอาไปกัมพูชานี่ เขาบ่กินข้าวเหนียวเด้บ่มีข้าวเหนียวให้กินเลย
มีแต่เขาเจ้าเขายังบอก
อืม ไปว่าเก่าครั้งคิดฮอดข้าวเหนียวจ้อยจ้อย
พอกินข้าวเจ้าไปแล้ว
อืมมีแต่แถวเชียงแตงหรือสตรึงแตงกับรัตนคีรีก็กินข้าวเหนียว มามาเอาบ่เอาบ่จักอัน
เขาบอกกินอ่ะ
เออเนาะเอา
มันมีหมูอยู่เด้เรากินหมูอยู่
ไม่เอาไปใส่ อืม นี่ก็หมูตัว มันบ่แม่นหยังว่ะ เอ้า
อีสานพาสวบ
ลาวใต้พาสวบ
แบบ
เนื้อพอดี
ลืมชวนดาวกินข้าว
นี่สิบอกมัน ย่างไปนะขี้คร้านโท
ผ่านโทษ นี่ แซ่บๆอร่อยทุกคนข้าวเหนียวแบบร้อนๆกินกับหมูปิ้งที่แรกแก้วตาคิดว่ามันจะแห้งนะคือมันไม่แห้งนะมันนุ่มมาก นุ่ม เนี่ยอร่อย กินแบบบ้านๆอร่อย ดูอ่ะ ตรงนี้นะทุกคน รอยแผลไม้ดีดตา
มันกินแล้ว
กินแบบไหมคะ
อิ่มของมื้ออื่นไปได้เนี่ย
ต้องไฮไลท์ของ
อืม
คันว่าพ่อก็ไปเอาอยู่เรื่องนี้
พอแล้ว
ว่าสิบ่หิวแล้วนะก็แซ่บ
เราให้กระปุนหลายโพดกับเบิดบ่
แม่ บ่เบิด
มันน่าเบิดดอก อืม ช่วงกว่าคาเฟอีนอีก
ตำใส่บักถั่วแล้วมันรู้สึกแบบหอมๆมันๆอ่ะ
อืม อันนี้ไปแล้วครับ
แม่ก็เห็นเขาปุ่นหลายบ่เบิดได้เนี่ย
บ่เบิดอันนี้ก็บ่
เจ้านั่นเด้อค่ะ
โดยมันหลายโพด
มันสิขี่มันคือว่าหน่อยสุด
บ่ ตลาดความทรงจำแห่งวัยเด็ก
สั่งมาจากปีละตลาดเนี่ย
น่าจะ20ปีเหรอ แต่ว่ามันก็มีตลาดชุมชนแต่ก่อนๆแต่สมัยฝรั่ง มันเป็นจุดแลกเปลี่ยน ใหญ่
อยู่นี่นะบ่
อืม
เขาเอิ้นว่าจุดสุมบ่
อืม มันเป็นเส้นทางโฮจิมินห์นำนะ
มาได้แม่กินข้าวเด้อ
เออแซ่บ
แล้วก็มีคาเฟ่ระเบิดเดี๋ยวเขากลับมาเอาจะแวะคาเฟ่ระเบิดขึ้น
อืมอยู่นี่นะ
แม่นไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ยาได้ซะ
<laughs> ไปแล้วตอนที่พาไปอันกาแฟระเบิดแต่ไปแล้ว
ลี้ลับเด้ไปแล้วบ่เข้าไปในภูเขาไฟ
อืมรีรับยังบ่เคย
ยังบ่ภูเขาไฟบ่อยากขึ้นดอกมันหกหลาย
พกบ่
อืมหากขึ้นไปมันสิมีควอตเป็นแก้ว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 นะ
อืม
อยู่เทิง ในปากซองมันสิมีภูเขาไฟหลายลูกที่มันเป็นระนาบกับหน้าดินบางอันก็สมบูรณ์สมบูรณ์บ่พอสี่ห้าลูก
ภูเขาไฟที่มันระนาบ
มันแบบว่ามันเป็นที่มันบ่สูงหั้นนะ
อืมอืม
เคย เฮ็ด ตอนน้อยเคยเอาไม้จิ้มไปใส่ในกองไฟบ่
อ๋อไฟลุกขึ้นมา
ในขี้ดินหั้นนะ
อืมอืม
แล้วมันสิมีผุดๆๆๆขึ้นมา
อืม
บางอันก็สูงบางอันก็ต่ำหั้นนะ แบบว่ามันบ่เป็นรูปจานหั้นนะ
เออ
มันบ่เป็นรูปจานบางอันมันก็ระนาบกับหน้าดิน
อ๋อมันเพียงกับ
ต่ำกว่าหน้าดิน
อ๋อ
เป็นหลุมซื่อๆแม่น
ประมาณนั้น ไกลบ่
เราขี่จักหน่อยเราก็เห็นเบื้องซ้ายมือเบื้องขวามือก็แม่น
เอ้าคันมีเวลาก็จังแวะ ไปชมภูเขาไฟสัก5 นาที10 นาที
แม่นในเขตนี้เพิ่นว่าตาม พวกธรณีวิทยาเพิ่นว่า มันเคยปะทุเมื่อ780,000ปีแล้ว ซึ่งเราเกิดบ่ทันเลยบ่รู้เลยสันนิษฐานเอา
อืมรู้สึกว่าเอื้อยสิเกิดได้ประมาณ3-4 ปีแล้วช่วงนั้น
อ๋อแม่นบ่ ตายได้จักชาติแล้วน้อ
ไป บ่เบิดเด้นี่
อืม
เราให้หลายคน
โอ้50 บาทหลายโพด มีแต่พวกเก่งคณิตศาสตร์เพิ่นคำนวณไปคำนวณมาบ่ฮอด50 บาท
ไม่ว่าจะเก็บนะ30,000เนาะ
30,000เบิ่งอัตราแลกเปลี่ยน
30,000 กีบ
630
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเอาสมมติว่าเรทกลางๆเนาะ
อ่า
47 บาทก็ตีไปเลย50 บาท
อืม
แซ่บหลายกินบ่เบิด
ได้กินบ่เบิด
แต่ข้าวกับอันปิ้งซี้นน่ะเบิดแล้ว เท่าใดแม่
อุ้ยบ่
จักกีบครับจักกีบ
เอาขอบใจ
ว่าถ้าเป็นตะกี้เดี๋ยวก็กินเรียบแล้วนะ
เผ็ดกินกาแฟมาบางอย่างนี่
เดี๋ยวได้แม่ทอนเงินให้คน
แม่ข่อยนับเบิ่งเงินข่อยก่อน
เสีย
<laughs> นับเงินหลายโพด4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 10,000อันนี้
ข่อยไปส่งเขา
10,000
ทั้งหมดเท่าใด
บ่รู้ว่า
เป็น40มีปีกอันหนึงบ่
โดยข้าว10 ปิ้ง10 20 50
กับหมู 30 50,000
ทั้งหมด50,000
50,000
อันนี้20,000
20,000
30,000 สี่
40เอาคืนเออครบ
ครบแล้ว50,000กีบ
เอ
โอเค
แม่นแล้วขอบใจ
ถึกแล้ว
แซ่บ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 ้
โอ
ใส่เงินของแล้วเดี๋ยวเท่านี้ได้
มา มา มา
มาแค่เดียวใส่เป็นแล้วมันบอก
ใส่เงินแล้ว
มาหอมหนาเนี่ยแบบปลอเลยนะเนี่ย
ขอบใจลูกขอบใจ
เด้อ
กินมาเบิร์ดแซ่บอยู่
ไปเข้า
สลอกกอก
ผู้สาวตาฮักตาฮัก เพราะว่ามือเขาไปจกปลาแดกมา
กินตำหุง
ตำหมดเลย
อ้าว
นะ เลยใส่แค่นิ้วเดียวสองนิ้วนี่แหละพ่อซ้ำนี่แหละ
บ่แม่นตัวนี้
โอ้ปีตัวนี้ <laughs> ขอบใจเด้อ ขอบใจ ไปทุกคน
ตัวนั้นตัวหลอก
เที่ยวต่อเที่ยวต่อนะคะ เอากระเป๋าเจ้าเด๋
เสียแล้ว
<laughs> กระเป๋าเสียแล้ว อ๋อไว้นี่
ไปเส้นต่อ
ไปได้ไปเลาะ
ตาเขาสะพาน
ที่ลงไปรักษาหมกนี่
มันมีอย่างรัก36
บนหนา เขาสะพานญี่ปุ่น ตาด
ไปบ่จักบ่เคยไป
บ่เคยไป
มันบ่ทันได้เคยไป
คนอันพื้นที่บ่เคยไป
เฮาไปแต่โดดแต่บ่ทันแล้วทางอันนี้
เอาไปแต่บอลยากๆบอลง่ายหลายบ่ไป
บ่ง่ายบ่ไป
เออเบสิขึ้นแบบเอาโดรนมือใดนี่
โอ้ยขิงไปเลย
บ่ทันถูก
บ่ให้มันจ่ายเงินค่าแอปก่อนแล้วจึงสิขึ้นไป
บ่ทันดู ต้องเสียเงินให้เขาก่อน12เหรียญซื้อแอปพลิเคชันในการตามหาโดรน โดรนหายจ้ะ ลมแห้งลงจอดบ่ได้
โอ้ขนาดมาแต่ปากซองก็ยังลมบักแห้งๆเลย
อู้หนาวเลยนี่ หนาว
แม่นมีจังเว้น
นั่งกินเมื่อคืนนี่ก็ยังหนาว ขายดีบ่มื้อนี้ ไอตอนเราโทรมาหยัง
โอ้ โทรมาลมเรื่องรายละเอียดเพิ่นว่าสิหาคนแต่เพิ่นว่าอยากสิจัด
อ๋อ จัดอีกบ่
แม่นแต่ว่าพุ่นแหละ
ยังบ่หลับเด้
มกราพุ่นแหละ
อ๋อ แต่มาคุยรายละเอียดก่อน
แม่น ว่าหยังได้เกาะเรื่องไอ้โจ้จะเว้าสู่ฟังเลยวะ
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
ปิดไปเอาไปต่อเรื่อยๆ
บอส คอนโดลงไป
เห็นหยังกับสิท้ายให้เบิ่ง
ได้นะ
ไอ้เติมก็ไล่ไปโลดเลย
คอยได้มากอากาศหนาวเห็นบ่เป็นหยังข่อยก็จึงไปนอนอยู่เทิงหลังผู้ใดผู้เดียว
โอ้ข่อยสิตายแล้วมื้อนะ
ข่อยเหือแตก
อ๋อคอยนอนคนสบาย
เหงื่อแตก
คนนอนสบาย
ปวดขาเลย ตอนขับมอไซค์มาน่ะเพิ่ง บินตามเพิ่ง โอ้เต็มเลยอ่ะ
เออกูขึ้นเห็นแล้ววะนี่ หินตกใส่หั่นเด้
โอ้ยหน้าแข้งกูแบบสารพัดนะ
โอ้มึงเนี่ย
เออแข้งแตกเลย
มีแต่ฮอยเขียวแบบ โอ้ย ว่าอีหยังวะ พิลึกคัก ไปเฮา
ตอนทำลายหม่องຫີນມັນໂຍກຫັ້ນນະ.
เออ
ຫີນປະມານກ້ອນປະມານ 200-300 ໂລປະມານນີ້ແຫຼະ.
โอ้ย
ແລ້ວເຕະມັນຈັ່ງຊີ້ ພໍດີເກີບຈີກກໍຊິວ່າ.
เตะหิน เตะ <laughs> สุดยอดมาก เตะหิน หินก็อยู่ซื่อๆ ไปเตะมัน
ແມ່ນ ຢ້ານມັນຕົກເດ້ ເພາະວ່າມັນໂຍກເຍກເລີຍ.
ໄປ
ໄປ ເຮົາລຸຍຕໍ່ ຍັງອີກ 43.
ເຈົ້າກິນຫຍັງນີ້? ເຈົ້າກິນ M100 ມາຕິ?
ແມ່ນ M100 ຊ່ວງເຊົ້າຮູ້ສຶກແບບ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳຕານມາຕັ້ງແຕ່ວານນີ້.
ອໍ ຂ້ອຍກິນ M100 ໃຈຂ້ອຍສັ່ນ. ຂ້ອຍກິນໄດ້ແຄ່ສະປອນເຊີອະ.
ຂ້ອຍກິນໜ້ອຍໜຶ່ງ ໂອ້ ຮ້ອນຕູດເດີ. ດາດໄຂ່ເບິດແລ້ວ ສຸກເບິດສອງຟອງເລີຍ.
ໄຂ່ສຸກໄປແລ້ວ. ໄຂ່ສຸກ ຫອຍກໍສຸກ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ຄົນກໍປະເພດດຽວກັນອີກແລ້ວ.
ເພາະວ່າຄົນ ອັນໜຶ່ງຊື່ເຕີມ ອັນໜຶ່ງຊື່ເຕັມນະ ລົ້ນ
ລົ້ນ
ຊື່ລົ້ນ
ບຸນລົ້ນ. ອັນທີ່ເຫັນນີ້ກໍແມ່ນພູເຂົາໄຟນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຂົາເຮັດໂຮງແຮມໃສ່ ໂຮງແຮມພູເທວະດາ.
ໝ່ອງໃດ? ພູເຂົາໄຟ.
ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍ ຊີ້ໄປ ທາງໜ້າກໍແມ່ນ. ໄປ. ນີ້ແມ່ນປ່າແປກເດ້. ມັນຂຶ້ນສະເພາະແຕ່ໃນເຂດອາກາດໜາວ. ອັນນີ້ໂຕນີ້ປ່າປູກ.
ປ່າປູກ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າມັນເປັນຕົ້ນທີ່ໃນເຂດພື້ນທີ່ນີ້ແຫຼະ ທີ່ມັນເປັນ ເຂົາເອົາມາປູກໄວ້ ເພາະມັນເປັນພື້ນທີ່ໂລ່ງນະ.
ຕ້ານລົມພ້ອມແຫຼະ.
ແມ່ນ ແຕ່ມັນດີນະ ຂ້ອຍມາ ເວລາໄປນອນກາງປ່າແລ້ວທີ່ມີປ່າແປກນະ ສຽງມັນຊິຕະຫຼອດເວລາ ມັນກ່ອມນອນດີ.
ໃບມັນລູລົມ.
ແມ່ນ.